สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งสินค้าภายในร้านนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะกับแท็กเตอร์ยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ แล้วก็โรตารี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งไปที่อำเภอตรอนนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะอำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ได้ฤกษ์รับรถนะคะ อ่า วันที่ หก ตุลาคมนะคะ ช่วงเช้านะคะ รถเราก็จะออกเดินทางคืนนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าๆรอรับได้เลยนะคะ กับพี่สีแดง สี่สิบห้า แรงคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สี่สิบห้า แรงม้านะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ โรตารี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สภาพสวยเกรด A พร้อมใช้งานทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะยางหน้าใหม่นะคะ ดันดินหน้ากับโรตารี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าภายในร้านของเรานะคะ มาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ